ก็วันนี้นะผมผมจะพาทุกท่านนะฮะมาทำการหล่อเสาเถียงนานะครับผม หัวเสาเราทำการรองบ่าโฟมเพราะว่า บ่าสำเร็จเราเป็นบ่าสิบสี่เซนแต่ลูกค้าสั่งสิบสองนะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับบ่าค้างครับ บ่าค้างตัวนี้บ่าตรง ลูกค้าสั่งบอกว่าเอา ตรงอยู่ที่หนึ่งเมตรวัดจากตีนเสาครับ ตรงไหนที่เราไม่อยากให้เป็นเนื้อปูนหรืออยากจะทำบ่าทำอะไรเราใส่โฟมนะฮะ นะครับ ดีครับ จะไปไหนครับ
จะไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนแล้วเหรอครับ
ใช่
ครับ ตั้งใจเรียนนะครับ บ๊ายบาย <laughs> ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม ก็เมื่อกี้ลูกชายคนเล็กครับ ก็มาลาไปโรงเรียนแล้วนะฮะ ก็วันนี้นะผมผมจะพาทุกท่านนะฮะมาทำการหล่อเสาเถียงนานะครับผม ก็ช่วงนี้ฝนตกไม่ค่อยได้ทำคลิปนะฮะ เสาเถียงนาที่ลูกค้าสั่งเป็นเสาที่มีความยาวอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะครับ เป็นบ่าไม้นะ เป็นเสาหน้าห้าคูณห้าครับ จะต้องทำการบาก ขางบากตรงไว้ด้วยครับผม ข้างบนก็เป็นเครื่องไม้ ตอนนี้บ่าวแม็กกำลังทำการ ทาน้ำมันนะ น้ำมันก็ดำซะเหลือเกินนะ ไม่มีน้ำมัน ดีเซลมา ผสมนะ มันก็เลยดำ ดูบรรยากาศ เป็นตะตกอยู่เฮ้ย มาตกแน่นะ อืมอ้าวบ่าวแม็กว่าไม่ตกก็ไม่ตกครับ ก็ลูกค้าจะสั่งไปทำเป็นเสาเถียงนาครับ ทรงจั่วครับผม ทรงจั่วเสาสี่ต้นนะครับผม ก็เราจะเข้าแบบหัวท้ายนะฮะ สองแบบ มีสองพิมพ์ ก็เข้าหัวท้ายแล้วก็ หล่อนะฮะ ก็จะเสร็จไปเลยครับวันนี้นะครับ ก็เมื่อทำการทาแบบนะครับ ก็ต้องทาบ่าด้วยนะ เรามีบ่าสำเร็จนะ เป็นบ่าแบบนี้นะฮะ เราจะทำเป็นทรงจั่ว เราต้องทำเป็น ชุดคือครับ ชุดคือวิ่งหากันสี่ต้นนะครับ แล้วบ่าที่จะใช้ในการบากขางนะครับ บ่าค้างบากตรงบ่าที่จะฝังไว้ในเสานะครับ นี่ถ้าสมมติว่าเราจะทำการบากนะ เราจะฝังไว้ในเสา เราต้องใช้โฟมนะครับ ซึ่งเราก็ต้องทำการเตรียมโฟมวัดขนาดนะครับ ลูกค้าสั่งเป็น ขนาดไม้อยู่ที่สิบสองเซนนะฮะ เราก็ทำการตัดนะครับ เดี๋ยวตัดก่อนนะครับ เมื่อทำการตัดโฟมเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการ เตรียมดัดโครงเหล็กนะครับผม เดี๋ยวเอาโครงเหล็กมาเข้าแบบแล้วก็ดัดให้ดูกันนะครับผม มาโอเคครับผมก็ประกอบแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมตอนนี้ก็ เราจะมาพากันเช็คดูครับ ตัวนี้หัวเสาครับ หัวเสาเราทำการลองบ่าโฟมเพราะว่า บ่าสำเร็จเราเป็นบ่าสิบสี่เซนแต่ลูกค้าสั่งสิบสองฮะ ก็ทำการลองโฟมไว้ นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับบ่าค้างครับ บ่าค้างตัวนี้บ่าตรงลูกค้าสั่งบอกว่าเอา ตรงอยู่ที่หนึ่งเมตรวัดจากตีนเสาครับตีนเสาขึ้นมา หนึ่งเมตรอยู่ที่อยู่ที่ขางฮะ เอ่อตรงนะอ่าตัวนี้เรียกผิด แล้วก็บากแค่ครึ่งโฟมนะฮะเพราะว่าบากเยอะไม่ได้ครับมันกิ่ว มันจะร้าวครับตรงนี้มันจะร้าวเดี๋ยวเราจะทำการเอาเหล็กมาเสริมครับตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวสักพักแล้วก็ให้บาแม็กทำการตัดเหล็กอยู่ฮะเดี๋ยวเอาเหล็กมาเสริมตรงนี้นะฮะเพื่อทำการกันร้าวฮะ ตัวนั้นก็ เรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยสี่ต้นนะครับผมก็จับคู่กันครับหัวท้ายนะฮะ บากพวกนี้มันต้องสำคัญหนึ่งตัวนี้ไม่มีโฟมรองหัวเพราะว่า บ่าเรามีบ่าสิบสองอยู่แค่ หนึ่งรางฮะหนึ่งชุดนะฮะ ก็มันก็จะได้ไม่รองโฟม ประหยัดลงไปนะ นะครับบ่าก็ต้องเป็นหัวท้ายครับ บ่าซ้ายขวาครับตัวนี้ก็จับคู่กันถ้าอยู่ในรางเดียวกันจะต้อง เอาบ่าพวกเอ่ออาเซนะฮะ บ่าอาเซเข้าหาเข้าไปทางเดียวกันให้หมดนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ก็ลูกค้าใช้เป็นเหล็กตัว เจ็ดแปดมิลนะฮะเจ็ดเจ็ดมิลแปดมิลนะฮะเพราะว่าเหล็ก อ่าลูกมันมีราคาของมันนะครับเหล็กเต็มเหล็กไม่เต็มอยากได้เหล็กรุ่นไหนสั่งเราได้ครับผมเราทำได้ อันนี้เสาเถียงนาเฉยครับแค่สองเมตรห้าสิบ มันสามารถ ทำได้ครับเหล็กรุ่นนี้ทำได้เพราะว่ามันไม่ยาว ระยะห้องก็ไม่กว้างระยะความสูงก็ไม่กว้างระยะห้องก็แค่ประมาณสักสาม ไม่ถึงสามเมตรนะ เป็นเถียงนาอยู่ในไร่ในสวนครับในสวนในในทุ่งนา ก็ลูกค้าเขาจะ ไม่ต้องการความสูงมาก อันนี้ก็เขาจะไปฝังดินลงที่ห้าสิบเซนแล้วก็ทำการ ใส่ค้างใส่ตรง กะว่า นั่งเลยครับกะว่าเอาก้นนั่งได้เลยนะฮะไม่ต้องขึ้นบันไดนะฮะ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวสักพักครับเดี๋ยวเราทำการ ทานข้าวทำอะไรเสร็จก่อนเดี๋ยวก็จะมาทำการหล่อให้ทุกท่านได้ดูครับ รอดูนะฮะแล้วก็ทำการ เย็นแล้วก็ลองดูครับว่าจะแกะแบบได้ไหมนะครับตอนเย็นนะเพราะว่า บรรยากาศก็ฟ้าเริ่มโปร่งแล้ว ที่แรกว่าจะไม่ทำการหล่อนะวันนี้นะ จะหล่อแต่ท่อฮะท่อนี่เขาสั่งเยอะเลย อันนี้ท่อ แปดสิบ อันนี้ท่อหกสิบ ช่วงหน้าฝนก็ได้ขายท่อแล้วครับ งานเสาก็เริ่มจะหมดแล้วนี่รางหน้าสิบห้าก็เอาออกไปแล้วครับ หมดละ ก็เหลือหน้าสิบสองเล็กๆน้อยๆครับ งานต่อเติมนะ ก็เดี๋ยวสักพักครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการหล่อเทปูนหล่อให้ดูนะครับ แล้วก็ ช่วงบ่ายถ้าฝนไม่ตกหรือถ้าแดดมันจ้านะฮะ เราสามารถเก็บแบบได้เราจะแกะให้ทุกท่านได้ดูนะครับ เดี๋ยวมารอชมกันนะครับ โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการ หล่อลงครับหล่อพวกปูนพวกอะไรลงเรียบร้อยครับรอให้มันเสร็จตัวเสร็จนะ แล้วก็จะทำการปาดแต่งหน้าแล้วก็ถอดเหล็ก ด้านล่างนะฮะ เหล็กที่เสียบไว้พวกนี้ครับห้ามลืมนะฮะ กับเหล็กด้านบนนะฮะ ตอนนี้ก็ทำการปาดแต่งไปรอบหนึ่งแล้วครับผม เป็นรอบที่สอง ก็ยังเหลือ รอบสุดท้ายครับผมปาดแต่งแล้วก็ถอดเหล็กทุกอย่าง แล้วก็ถ้าบรรยากาศแบบนี้นะ มีแดดลำไรลำไรหรือแดดจ้ากว่านี้มันก็จะ สามารถแกะแบบได้นะครับตอนเย็นๆหรือไม่หรือไม่ก็ตอน ค่ำๆนะถ้าเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวก็จะทำการแกะให้ดู หรือถ้าไม่ได้จริงก็รอเป็นพรุ่งนี้เช้า <laughs> นะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอตอนแกะแบบครับว่าเราจะแกะตอนไหนนะครับ ข้ามมาสองวันครับเมื่อวานก็ฝนตกบรรยากาศแบบนี้ครับฝนตกรินทั้งวัน มาวันนี้เดี๋ยวจะพามาแกะ เสาเถียงนาของเรานะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูครับว่า ลักษณะมันจะเป็นยังไงนะครับผม มาโอเคก็แกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เสาหน้าห้าสองเมตรห้าสิบครับ ก็เดี๋ยวมาดูบากครับเช็คบากบนก่อน นี่ครับบากบนตัวนี้ไม่ได้ลองโฟมครับเพราะว่าบาได้พอดีครับ บาแม่แค่ยังวะ บาแม่กำลังแกะท่อฮะ <laughs> นี่ครับบากบนฮะผม ตรงไหนที่เราไม่อยากให้เป็นเนื้อปูนหรืออยากจะทำบ่าทำอะไรเราใส่โฟมนะฮะ เพื่อที่จะได้แกะง่ายๆฮะ ตัวนี้ก็ใส่ขาครับผมเป็นรูน็อตครับผม ข้อดีของขาคือมันแห้งเร็วครับมันเหี่ยวเร็วเนี่ยเห็นไหม มันเหี่ยวแล้ว ถ้าเด็กแดดนะฮะถ้ามันแดด สักหน่อยในวันนี้ก็คือดึงออกได้แล้วตอนนี้ยังดึงออกไม่ได้เพราะว่า บรรยากาศ มันชื้นครับฝนมันตก มันก็เลยดะขามันก็เลยดูดน้ำฮะ นี่ครับบากบน เป็นบากอ่า พวกอาเซพวกคือนะฮะ แล้วก็มีจันทันวิ่งบน นะครับเป็นบากแบบนี้นะ ตัวนี้จะเป็นบากข้างล่างครับผมเป็นบากข้างล่างคือลูกค้าบอกว่า อยู่ตรงนะ ให้วัดจากตรงลงไปหนึ่งเมตรหาตีนเสานะครับผม ตัวนี้เป็นขางครับขางจะอยู่ด้านล่างมันจะอยู่ กับ ไม้คือครับ กับคือกับฝั่งคือครับ ฝั่งคือของของไอ้บากบนนะ ตัวอาเซจะจะอยู่กับตรงฮะตรงจะอยู่กับอาเซครับ เดี๋ยวเราเจาะให้ดูครับ มาก็ค่อยๆเซาะออกเรียบร้อยแล้วครับผมพวกปูนเศษปูนที่มันล้ำเข้ามานะ มันล้นออกมา <coughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวผมเจาะให้ดู นี่ครับคือบากไปแค่ครึ่งโฟมครับ โฟมหนึ่งนิ้วครับก็ฝากไปแค่ครึ่งโฟมประมาณสักสองเซนประมาณสองเซนกว่าๆครับ <coughs> เพื่อป้องกัน การอาการร้าวของ เสานะครับผม เพราะว่าบากมันตรงนี้มันจะเล็กมากนะฝั่งนี้ครับมันจะหักมันจะร้าวตรงนี้ครับ นี่ครับเพราะว่ามันจะเป็นจุดต่อระหว่าง ตัวขาง ตัวตรงขางกับตรงต่อกันนะมันจะวางทับกันข้างบนตัวนี้จะกิ่วมากถ้าเราบากเข้าไปอีกเต็มโฟมนะมันก็จะ เล็กมากนะครับก็เลยบอกลูกค้าว่า ขอบากแค่ครึ่งโฟมนะ บากแค่พอวางไม้ได้แล้วค่อยเอาน็อตขันเข้ามันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก อ่ะโอเคก็คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไปด้วยครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ